สาธุ สาธุ สาธุเด้อ มื้อนี้ได้มาทำบุญเลี้ยงเพลพระอยู่สำนักสงฆ์หนองบัวครับ มาทำบุญทำทานนำกันเด้อ ก็มาเบิ่งบรรยากาศวัดกำลังสร้าง กำลังพัฒนาครับ ทำบุญทำทานมาได้ครับ สำนักสงฆ์หนองบัวครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ น่านั่งน่าเที่ยวเดินชม สำหรับปฏิบัติธรรมนี่เหมาะมากเลยครับ นั่งสมาธิ เดินจงกรม เหมาะมากๆ เลย นี่ครับ พอดีได้มาเลยมาเลี้ยงเพลพระ ก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศไปให้เบิ่งครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังจัดของที่ถวายเพลพระครับ ก็เลยได้มาบอกญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มาทำบุญทำทานนำกันเด้อ สำนักสงฆ์ นี่ จอมคำเขาจอมทองนะครับ นี่กำลังจัดเพลพระครับ วัดกำลังสร้างกำลังพัฒนาครับ มาทำบุญทำทานครับ บุญกุศลอันแรงกล้าครับ เอาเบิ่งเด้อครับเด้อ เข้ามาบ่ยากครับ บรรยากาศร่มรื่น น่าปฏิบัติธรรมมากเลย เดินจงกรมปฏิบัติธรรม
เขาตั้งเสา
ครับ กำลังสร้างเลย ขอบอกบุญมาแก่สาธุชนทุกคนที่มีใจกุศล อยากร่วมบุญร่วมทานกันมาเด้อ นี่ครับกำลังสร้างศาลาอเนกประสงค์ครับผม นี่เลย สถานที่บรรยากาศดีมาก บ่ร้อนครับ ร่มเย็นดีครับ ตอนนี้แม่คอกแม่ครัวเขากำลังเตรียมภัตตาหารไว้ถวายเพลพระครับ ตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วครับผม <laughs> โอ้ ร่มเย็นมากๆ เลยครับ ร่มเย็นมากๆ เลย ฝากเด้อ มาเบิ่งมาแยงนำกัน มาเอาบุญเอาทานนำกัน วัดอยู่ในป่า แต่บ่ได้เร่าร้อนเลย ร่มเย็นอย่างเดียวครับ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม สวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิเหมาะมากเลย ตามที่มาเห็นครับผม พระคุณเจ้ากำลังเดินลงมาครับ ผมก็มาเพิ่งครั้งแรก ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกคือกันครับผม พอมาเห็นแล้วทึ่งมากเลย
ยามมื้อแลงวันพระเขาก็มาสวดมนต์
โอ้ ครับ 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 นี่ครับ
หม้อแบ่ง
ภัตตาหารไว้สำหรับถวายเพลพระ อันนี้องค์ประธานใหญ่ครับผม นี่นั่งอยู่นี่ นี่รองครับ
ประธานในงาน
เออ นี่รองครับ รอง <laughs> นี่ครับ โอ้ บรรยากาศดีหลายครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กันเนาะ ก่อนเนาะ อย่าลืมมาทำบุญทำทาน วัดกำลังพัฒนาเด้อ มีบุญกุศลอันแรงกล้าถึงกันฮอดกันละ ก็ได้มาพบมาพ้อกัน เอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ ติดตามได้ในคลิปประภาสบอนไซมะพร้าวครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ